เราก็มาเจออีกแล้วทุกคน มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนะคะคุณย่า เดี๋ยวช่วยทำความสะอาดให้
Wow.
นี่กระดอกใหญ่
Ooh.
<laughs>
Mm.
โอ้ เจอไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะทุกคน โดยให้ย่าจะได้ครึ่งถังไหม ย่าจะเอาเต็มถังวันนี้ย่าบอก
Mm.
<laughs> ตาก็สอดส่องไปเรื่อยนะย่า มือเก็บตาก็ส่องไปเรื่อย ส่งกระถางคุณย่าสิว่าได้เยอะไหม
Noin.
ไหน ดูในถังหน่อยแอมบริสันนะ
Mm.
อ๋อ <laughs> เราก็จะไปต่อ
<laughs>
อันนี้ก็ป่าบลูเบอรี่นะทุกคน ป่าบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ก็ดก แต่ว่าน้องน้องสุกไม่เสมอ เราจะเดินไปทางนู้น
Mennäänkö me
โยแม่นนะสิฮะ
tänne?
ป่าบลูเบอรี่ก็ดกนะคะ ดกดี ป้าจะเดิน ย่าจะเดิน ตามรอยรถไถนะคะ แต่สามีชอบ มา เลาะดูความดกบลูเบอรี่ แหล่งทำมาหากินนะทุกคนนะ ก็จะเดินเข้าป่าไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ ไม่ค่อยดกนะคะตรงนี้ แต่ว่าก็พอ เก็บสนุก หญ้าเขาเจออีกแล้วนะทุกคน ก็ดกใช้ได้อยู่ค่ะทุกคน อืม หญ้าเจอเห็ดนะ เรียก ปาลยอนก็
Ei ollut, kun olikin paskasieniä.
ไอ
Ne hämärtynyt.
อ๋อ อันนี้น้องก็ ต้นเตี้ยๆแต่ว่าก็ดกนะคะ ต้นเล็กขนาดนี้ก็ยังมีลูกได้นะทุกคนเนี่ย ก็ดกดี ใช้ได้ เอา
Onko vielä täällä joku?
โยโย่สะออนตัวล่ะ
Toi tuolla.
ไปอีกนะคะ
Okei.
ยังเรายังไม่ถึง แหล่งเห็ดเหลือง <laughs> ย่าถามว่าเออมันถึงหรือยัง ปกติป่านี้จะเป็นป่า ของสาวหมีเองนะคะ พาย่ามาทัวร์ ย่าอยากเก็บเห็ด Haluaa kävellä alhaana tai ylhäällä?
Mennään ylhäällä, tuolla varmaan tosi märkää.
เฮ้โย ไป
Täällä lepikkoa.
อ่า ความดกผลไม้ ผลไม้ นู่น ไปแล้ว ผู้สาวขาเลาะไปแล้ว
Voidaan tulla pois tuolta alhaalta.
Meillä on toinen reitti, pitää mennä vielä tarkistaa kantarelli tuo.
Aha, tuolta.
Joo. Tämä jättää kävele kokonaan
Joo.
alhaana.
Okei. Onko tämä iso, iso hakero?
เหรอ ย่าบอก เจอเห็ดน้ำหมากยักษ์ ไปดูกัน
Täällä kanttarelleja.
เจอเห็ดเหลืองด้วย ย่าก็จะเก็บแล้วเห็ดเหลือง
Muutama.
สองสามดอก โอ้เก็บแล้ว ให้ดูเห็ดน้ำหมากยักษ์ <laughs> เห็ดน้ำหมากยักษ์ โอ้ยมันเป็นรอยยิ้มด้วย มีตาตาแล้วก็ยิ้มทุกคน น่ารักมาก <laughs> แล้วถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่ ดอกใหญ่มากทุกคน ดูความมือ ความขาเห็ด ไป ไปต่อกันจ้า รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ถึง เห็ดที่เคย เก็บได้เหลือล้นพ้นพันนานา แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าปีนี้ก็ไปลุ้นไปด้วยกันทุกคน
Onko,
อ่ากังงัด
onko vai onko paskasieni?
โรสกู
En tiedä. Kangasrouskulta se näyttää.
Joo. On. Joo, sitä paikka.
Tuolta.
Joo, kantarelli.
Mhm.
Kävelee tuo.
Joo.
วันนี้ก็พามาเดินป่าชิวๆทุกคน ชิวมาก อุ้ย
Oho.
Liukas. Ui, tää liukas. ปกติตรงนี้ก็ผลไม้จะดกมากนะทุกคน แต่ปีนี้ไม่ค่อยเห็นดำๆเลยนะ
Tuolla.
มิสซะอ้านี่เจอแล้วทุกคน ย่าตาดีนะคะ เจอแล้วเจอแล้วอ๋อ
Ja
ก็
isoja.
ก็แสดงว่าตรงที่เราจะไปมันก็น่าจะลูกโตแล้วนะคะเห็ดมาจ้าโอ้เดินยากนิดหน่อยนะคะคุณอันนี้ก็ผลไม้ดกมาก เหมือนเดิม
Mustikkaa, mustikkaa.
อุ้ยทำไมมันหัวหนอแล้วเนี่ย
Mikä?
เซเมนเนื้อหัวหนอกระโดด
Mustikka.
อยู่กระโดด
Äh.
Mutta
Onko sade piiskonut?
mutta se tää on si kypsä jo.
Okei.
มันลูกโตมากทุกคนเนี่ยเอาไม่สตาองก็มาแก่ตา
Höh. Mm. On makea.
อ๋อ se varmaan kypsä jo.
Mm. On.
มันสุกแล้วนะคะ เนี่ย
Mm. Mm, no. Oli joo.
ไปตรงก้อยบุอร่อย Paljon kantarelle.
Aha.
เอาตรงนี้ให้เราปกกันไปแล้ว บอกย่าตำแหน่งที่ตั้งของเห็ด มาลุ้นกันว่าแกจะเจอไหม หรือเห็ดมันเกิดไหม <laughs>
Helvetin
Joo, tämä koivualue.
Okei. Mutta onko liikaa?
Heinikko.
Niin.
Normaali tässä se on kasvaa jo.
Ahaa.
Missä se on?
Ei näy missään.
Tai tuolla kautta.
Mm.
ไหนเห็ดย้ายถิ่นฐานเลยทุกคน ไม่ไม่เห็น เอ๊ะyhtään.
Ei vielä.
Yksi.
Missä?
Tuo. Kaksi.
Tuolla.
Joo.
Oo.
เกิดหลบเกิดซ่อนมาก
Tuollakin on.
อ๋อ
Uu, iso.
อ๋อนี่
Joo, täällä.
อ๋อ มันอยู่ใต้ใบไม้ทุกคน เนี่ย อุ้ย มาเต็นเซริกิ
Ei se haittaa.
หืม
Voi.
ก็ดอกใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
Joo, sielläkin on vähän. Täällä on.
No, no, pieni. Oh, tässäkin. อ๋อ มันหลบ มันหลบ
Oho. Ja täällä. Pitääpä katsoa tarkkaan.
อืม
Täällä.
No niin, tosi pieni tulossa.
Joo, nyt on sen takia niin paljon tätä heinää,
Mm.
kun on märkää.
Joo.
Niin se peittää niin äkkiä.
อันนี้อืม
Tuolla tulee. Täällä on isoja.
อืม
Onpa vielä.
Normaali tässä niin täynnä.
Ehkä tulee myöhemmin.
Joo, tässä niin, kato. Pieniä.
Ah, joo.
น้อยๆกำลัง มา
Jätetään pienet kasvamaan.
อืม แต่ก่อนแถวนี้ก็เต็มเลยนะคะ แต่น้องยัง
Täälläkin tulee.
Joo. Tämä muutamia iso. Pieni paljon. Niin.
Aa, ja tuolla.
Joo. Mm. Tulee aika vähän.
Joo, mutta ne voi tulla myöhemmin.
น้องก็
Ne on ne itiöt tuolla vielä, kato. Joo.
เนี่ยกำลังเล็กๆกำลังมานะทุกคนเนี่ย ก็ยังไม่เก็บ เก็บเท่าที่เก็บได้ ไปก่อน
Noin.
Nää normaali tuollakin tulee.
Tuolla.
Tuolla. เอ้า นี่ โอ้นู่น
Oi, oi.
ก็ได้อยู่
Oo.
โอ้ ดอกใหญ่มาก อีโซ
Joo. Jätetään aina kannat tänne. Tämä, niin jää itiöitä.
อืม
Mm-hmm. Tämä. <laughs>
<laughs>
No niin.
Koko perhe mukaan.
Joo. No, ja tuolla.
Pieni
Ai sielläkin.
Pieni.
Joo.
Tosi pieni.
Ja täällä. Ja tuolla ja tuolla ja tuolla.
อันนี้ก็ <laughs> แอบอยู่
Varmaan miljoona punkkia.
Onko?
En mä tiedä.
Ei oo.
<laughs>
Punkki ei tykkää markkaa.
Tykkää. Kyllä ne tykkää.
Tykkää.
Meidän pihalla on paljon. Tule, tule, tule. Mm. No.
วันนี้เราก็จะเก็บไปให้คุณยายนะทุกคน คุณยายเขายกเครื่องทำน้ำผลไม้ให้สามี เพราะว่าคุณยายแกเก้าสิบสามแล้ว <laughs> แกต้มไม่ไหว
Noin.
แกบอกไม่เอาตังค์ให้ฟรี เราก็เลยจะเก็บเห็ดไปแลกกับคุณยายเด้อ เก็บเห็ดไปให้คุณยาย อ้าว เราก็ไปต่อนะคะ